แล้วเราควรจะเล่นแบบไหนแบบไหน burn ไขมันได้ดีที่สุดนะ cardio ที่ดีนะคะ ก็คือ cardio ที่เราทำนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Kiekiekieee นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่กี้ชอบมากๆนะคะ ซึ่งนั่นก็คือ cardio นะคะ ก็เชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยน่าจะชอบเหมือนกันนะคะ ก่อนจะไปเข้าเรื่องกันนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้หลังจบวิดีโออย่าลืมลองแชร์กันในคอมเมนต์นะคะว่าใคร cardio แบบไหนบ้างแล้วแล้วก็ชอบแบบไหนมากที่สุดนะคะ ออกตัวก่อนนะคะว่า cardio เนี่ยมันมีresearch หลายอันมากเลยนะคะ เราจะไม่มาตอบกันนะคะ ว่าแบบไหนลดไขมันได้ดีที่สุดนะคะ วันนี้กี้จะมาแชร์ว่ามันมีแบบไหนบ้างนะคะ แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยแบบไหนเหมาะกับใครขอแบบเข้าใจง่าย ๆนะคะ เราจะขอพับวิทยาศาสตร์แล้วก็การดึงพลังงานต่างๆ มาใช้ที่มันจะค่อนข้างเข้าใจยากนะคะ เอาไว้ข้างๆก่อนนะคะ แล้วเอาแบบเริ่มต้นเอาแบบ basic ก่อนนะคะ ว่าวันนี้เราจะเริ่มทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็ต้องบอกกันก่อนเลยนะคะว่า cardio มันมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ในแง่ของการ burn แคลอรี่ burn พลังงานนะคะ หรือว่าในแง่อื่นๆ เช่นเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องฟิตเนสนะคะ พัฒนาปอด พัฒนาหัวใจ พัฒนาอวัยวะต่างๆ ให้เลือดสูบฉีด หรือว่าในด้านของฮอร์โมน หรือว่าการหลับให้ดีขึ้น การสร้างภูมิคุ้มกันอะไรเงี้ย ประโยชน์มันเยอะมากเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเข้าเรื่องกันเลยนะคะว่ามันมีประเภทไหนบ้างนะคะ ซึ่งจริงๆ เนี่ยประเภทของ cardio เนี่ยมันมีเยอะมากนะคะ แล้วก็แบ่งได้ตามหลายเกณฑ์นะคะ เช่นความหนักความเบาหรือว่าการดูจาก heart rate นะคะ วันนี้กี้ขอสรุปมาให้เป็นแบบที่ทุกคนน่าจะเคยผ่านมากันก่อนนะคะ อย่างแรกเลยค่ะก็คือ low intensity cardio นะคะ หรือว่า cardio แบบเบาๆนะคะ ซึ่งลักษณะที่เราเห็นได้บ่อยก็คือการทำเบาๆ แต่ว่าทำระยะเวลาที่นานนะคะ อย่างเช่น การออกไปเดิน ไปปั่นจักรยาน หรือว่าการว่ายน้ำนะคะ ซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่เราเห็นได้บ่อยนะคะ cardio แบบนี้เหมาะกับใครก็เหมาะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มจาก cardio นะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีน้ำหนักตัวมาก อาจจะมีการบาดเจ็บเข่าหรืออะไรที่ไม่สามารถทำอะไรที่มัน high impact หรือว่าเร็วแรงอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ก็การออกไปเดิน การออกไปว่ายน้ำนะคะ หรือปั่นจักรยานเนี่ยก็เป็นการเริ่มต้น cardio ที่ดีนะคะ ลักษณะนี้ส่วนใหญ่จะเป็นการทำในแบบที่ heart rate จะอยู่แค่ระดับที่ 40-60%นะคะ แล้วก็ทำไประยะเวลาต่อเนื่องนะคะ อาจจะมากกว่า 30-40 นาทีขึ้นไปนะคะ แบบที่ 2 นะคะ พัฒนาขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ จาก low intensity ก็จะกลายเป็น medium หรือ moderate intensity นะคะ ก็คือความหนักหน่วงกลางๆนะคะ ซึ่งความหนักของการ cardio เนี่ยจะวัดจาก maximum heart rate นะคะ ซึ่งเป็นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ในกลุ่มนี้ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 70%นะคะของ maximum heart rate ซึ่ง heart rate เนี่ยจะสูงกว่ากลุ่มแรกใช่ไหมคะทำให้เราไม่สามารถทำได้นานเป็นชั่วโมงได้นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 20-40 นาทีนะคะ กลุ่มนี้เหมาะกับใครนะคะ ก็ใครที่ผ่านด่านแรกมาแล้วนะคะ หรือว่า low intensity มาสักพักแล้วสามารถขยับขึ้นมาให้กลายเป็น moderate intensity ได้นะคะ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นการวิ่งการ jog นะคะ ที่ heart rate จะสูงขึ้นแต่ยังไม่ได้หนักขนาดที่ว่าต้องนั่งพักหรือทำเป็น interval นะคะ ซึ่งทั้งกลุ่มแรกและกลุ่มนี้นะคะ สามารถลดไขมันได้ดีนะคะ แล้วก็ทำให้ปอดหรือว่าหัวใจเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นด้วยนะคะ กลุ่มที่ 3 นะคะ หลังจากมี low moderate แล้วนะคะ ต่อไปก็ต้องเป็น high intensity cardio นะคะ หรือ cardio ที่มีความเข้มข้นสูงนะคะ ซึ่งพอดูจาก heart rate เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 80-85% ของ maximum heart rate ของเราเลยนะคะ ก็คือจะเหนื่อยมากๆนะคะ ส่วนมากกลุ่มนี้นะคะ จะทำเป็นระยะเวลานานไม่ได้นะคะ ก็อาจจะสั้นๆอยู่ที่แบบว่า 5-10 นาที หรือว่ายาวไปถึง 20 นาทีนะคะ แต่จะไม่สามารถทำต่อๆกันเป็นชั่วโมงได้นะคะ กลุ่มนี้ก็จะเหมาะคนที่ค่อนข้างมีพื้นฐานทางฟิตเนสนะคะ ก็มีคาร์ดิโอที่ดีอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าอยากจะเพิ่มประสิทธิภาพของคาร์ดิโอหรือว่าฟิตเนสของตัวเองเนี่ยไปอีกขั้นนะคะ กลุ่มนี้ก็จะเหมาะกับ high intensity cardio นะคะ ต่อมากลุ่มที่ 4 ค่ะ ก็คือ aerobic training นะคะ aerobic ที่ว่าเนี่ยไม่ใช่เต้นหรือแบบอะไรอย่างนี้หน้าโลตัสหรือว่าหน้าบิ๊กซีที่เราเห็นกันบ่อยๆนะคะ ก็คือการผสมแบบที่ 1 2 3 นะคะ คือ low medium แล้วก็ high intensity เข้าด้วยกันนะคะ สิ่งที่เราจะเห็นได้บ่อยเนี่ยก็อาจจะเป็นหรือพูดง่ายๆก็คือการผสม moderate to high นะเข้ากับ low intensity นะคะ ถ้าเราเห็นได้บ่อยๆเนี่ยก็อาจจะเป็นอย่างเช่น การวิ่งที่แบบค่อนข้างเร็วนะคะ อาจจะไม่ใช่sprint แบบเร็วจี๋เลยนะคะ แต่ว่าอาจจะค่อนข้างเร็วสำหรับตัวเรานะคะ 3-4 นาทีนะคะ แล้วการ drop ลงมาอยู่ที่ low intensity อย่างเช่นการเดินเพื่อให้ heart rate เราเนี่ยมันร่วงลงมานะคะ สักนาทีหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ คือมันจะค่อนข้างเหนื่อย แต่จะไม่ได้ถึงสุดแบบ high intensity ตลอดเวลานะคะ พอจะนึกภาพออกไหมคะคือเรายังสามารถที่จะแค่ผ่อนลงมาสักนาทีหนึ่งก็สามารถกลับขึ้นไปวิ่งเร็วได้อีกครั้งหนึ่งนะคะนี่น่าจะเป็นโปรแกรมที่เราเห็นกันบ่อยเนาะ ต่อมานะคะ ขยับขึ้นมานิดนึงจาก aerobic training นะคะ ก็จะกลายเป็น anaerobic นะคะเฮ้ยแล้วอันนี้มันต่างกันยังไงนะคะ อันนี้นะคะคือการทำแบบ high intensity คือไปใส่สุดใส่เต็มเลยนะคะ แต่จะได้เป็นแค่ช่วงสั้นๆนะคะ อย่างเช่น 30 วินาทีนะคะ แล้วก็ต้อง drop ลงมาที่ low intensity หรือว่าพักเลยนะคะ ซึ่งช่วงเวลาพักเนี่ยจะต้องเท่ากันนะคะ หรือว่ามากกว่าในช่วงที่เราออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าช่วงที่เราออกเนี่ยเราจะแบบใส่เต็มใส่ max เลยนะคะ ก็อยู่ที่ 85% ถึง 100 เลยนะคะ ตัวอย่างที่เราเห็นได้บ่อยๆ เช่น การ sprint นะคะ 30 วินาที ซึ่งการ sprint เนี่ยคือการวิ่งเร็วมากๆ ใส่ไปให้สุดนะคะ เราจะไม่สามารถ sprint ได้เป็นกิโลอยู่แล้วนะคะ แต่ก็ sprint สัก 30 วิใช่ไหมคะ ช่วงพักก็อาจจะเป็นการเดิน 30 วินาทีขึ้นไปนะคะ หรือหยุดเลยนะคะ 30-40 วินาที แล้วก็ทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบที่ 6 นะคะ เราอาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อนี้มากเท่าไหร่นะคะ ก็คือการออกแบบ fartlek นะคะ fartlek คือการผสมทุกอย่างที่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ค่ะ 1 2 3 4 5 ป่ะนะ 1 2 3 4 5 นะคะ ผสมเข้าด้วยกันหมดเลยนะคะ อย่างเช่น sprint 30 วิ drop ลงมาวิ่งเร็ว2นาที เสร็จแล้วเดิน 1 นาที เสร็จแล้วกลับขึ้นมาใหม่นะคะ คือการผสมหลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกันนะคะ ใครที่อยากจะใช้แบบนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นคนที่อยากได้วาไรตี้นะคะ ในโปรแกรมออกกำลังกายก็คือ switch it up ให้มันไม่เบื่อนะคะ 7 นะคะ circuit training นะคะ circuit training เราน่าจะได้ยินชื่อนี้บ่อยนะคะ มันคืออะไร มันคือการออกกำลังกายแบบเป็นฐานๆนะคะ ซึ่งจริง ๆ แล้วอ่ะ ถึงจะมี weight เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ สุดท้ายก็ยังจะกลายเป็นแอโรบิกอยู่ดีนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ weight เนี่ย จริง ๆ strength training เนี่ย มันจะเป็นเน้นทางน้ำหนักนะคะ จะมี hypertrophy power อะไรก็ตามใดๆนะคะ แต่ในการนำ weight มาใช้ในการเล่น circuit training เนี่ย ส่วนมากจะเป็นน้ำหนักที่เราทำได้ปริมาณเยอะนะคะ ก็คือไม่ได้โฟกัสที่น้ำหนักมากขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าจะเป็นจำนวนนะคะ แล้วเราจะทำต่อเนื่องเป็นระยะเวลาแทนนะคะ อย่างเช่นนะคะ ยกตัวอย่างการ squat ทั้งหมด 40 วินาที พัก 20 วินาที เสร็จแล้วอันต่อไปเป็น push up นะคะ 40 วินาทีเหมือนกัน พัก 20 อันต่อไปอาจจะไปเป็น deadlift นะคะ 40 วินาที พักนะคะ แล้วก็เวียนไปเรื่อยๆนะคะทำเป็นฐานๆนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของการ circuit training นะคะ นั่นก็น่าจะเป็นประเภทใหญ่ๆของ cardio ที่เราอาจจะเคยได้ยินมานะคะคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราควรจะเล่นแบบไหน แบบไหน burn ไขมันได้ดีที่สุดนะคะคำตอบง่ายๆที่ให้ในตรงนี้ก็คือ ไม่มีอันไหนดีกว่าอันไหน ถ้าเราเลือกได้อย่างถูกจุดประสงค์กับเป้าหมายการออกกำลังกายของเรานะคะ ก็อย่างที่เราเห็นไปตอนแรกนะคะ ว่ารายละเอียดแต่ละอันเนี่ยมันมีวิธีการทำไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละแบบนะคะ ก็จะเหมาะกับคนคนละประเภท คนที่มี goal ในการออกกำลังกายไม่เหมือนกันนะคะ ทั้งนี้นะคะ cardio เนี่ยดีเสมอค่ะ cardio ที่ดีนะคะ ก็คือ cardio ที่เราทำนะคะ ก็คือ cardio ที่เรา enjoy กับมันแล้วก็รู้สึกสนุกแล้วก็ทำนะคะ ส่วนแบบว่าเราจะเอาอันไหนมาใส่ในโปรแกรมแล้วคร่าวๆเนี่ยกี้ขอสรุปมาให้เป็นแบบนี้แล้วกันนะคะ อย่างที่บอกนะคะ เราไม่ได้มาตอบคำถามว่าอะไร burn อะไรได้ดีกว่ากันนะคะ เราจะเอามาพูดคร่าวๆนะคะ ให้ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ง่าย ๆ แบบว่าไม่ต้องวิทยาศาสตร์จ๋าในเรื่องของ ATP การดึงพลังงานมาใช้นะคะ มันจะเข้าใจยากเกินไปแบบ basic basic นะคะ เข้าใจง่ายก่อนนะคะว่าการปรับ cardio เข้ามาในโปรแกรมของเราเนี่ยจะขึ้นอยู่กับเป้าหมายของเรานะคะ หลักๆ ก็คือเรามีเป้าหมายในการรักษาหุ่นลดไขมันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งอาจจะเป็นแบบการพัฒนาทักษะของการฟิตเนสนะคะ หรือเป็นคนที่แข็งแรงมากขึ้นอะไรเงี้ยก็จะอยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงกลุ่มง่ายๆก่อนนะคะ คือกลุ่มที่ทุกคนอาจจะเข้าข่ายมากกว่านะคะ คือการลดน้ำหนักลดไขมันนะคะ ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายมาก่อน ไม่มีพื้นฐานเลยนะคะ หรือเป็นมือใหม่มากๆ แล้วก็อยากจะลดไขมันเนี่ยแนะนำให้เริ่มจาก low intensity cardio ก่อนนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อให้ร่างกายเราค่อยๆ ปรับตัวนะคะ แถมการ low intensity เนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มอ่ะบางทีมันก็ยากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นสร้าง basic ที่ดีก่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเลยนะคะ แล้วก็มันก็ให้ผลดีในการลดไขมันด้วยนะคะ2ค่ะ ถ้าออกกำลังกายมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็พอมีพื้นฐานก็พอจะแข็งแรงอยู่บ้างนะคะ สามารถผสมระหว่าง medium intensity นะคะ แล้วก็ low intensity เข้าด้วยกันได้นะคะ อาจจะมีอัตราส่วนของ medium intensity ที่มากหน่อยนะคะ แล้วก็วันไหนที่เราจะพักหรือว่า recover active recovery นะคะ ก็สามารถใส่ low intensity เข้าไปได้นะคะ ต่อมานะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยค่อนข้างฟิตนะคะ มีพื้นฐานในการออกกำลังกายที่ดี มี movement ที่ดีนะคะ แล้วก็อยากลดไขมันด้วย หรือว่าอยาก cardio เนี่ยจะเลือกแบบไหนดีนะคะ กี้ขอแนะนำเป็นการทำ medium intensity นะคะ แล้วก็สามารถเพิ่ม high intensity หรือ aerobic เข้าไปนะคะ ในเป็นบางวันนะคะ คือไม่ใช่ทำทุกวันนะคะ แต่ว่าการทำ medium เป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็สามารถเพิ่ม HIIT เพิ่ม aerobic เข้าไปนะ เป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรมนะคะ ในวันที่เราอยากจะ active recovery ก็ใช้ low intensity นะคะ ในการเป็นวันพักนะคะ แบบยังขยับตัวอยู่เช่นการออกไปเดินสบายๆ การวิ่งหรือว่าการว่ายน้ำเพื่อ recovery นะคะ ส่วนกลุ่มอื่นๆที่มีเป้าหมายในการจะพัฒนาฟิตเนสหรือว่าอยากจะแข็งแรงขึ้นนะคะ ก็สามารถลองศึกษาอาจจะมีการวางโปรแกรมที่ยากกว่านี้นิดนึงนะคะ ก็อาจจะต้องมีการวางแผนว่าวันนี้จะทำ high intensity ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แล้ววันที่พักจะต้องใช้โปรแกรมพักแบบไหนนะคะ Fitness Performance กี้ก็ขอพับไว้อีกฟากหนึ่งนะคะ แต่สิ่งที่ทุกคนจะเห็นและสรุปได้ว่าจากกลุ่มเป้าหมายหรือว่าต่างๆเนี่ยก็คือการหยิบ cardio แต่ละประเภทมาใช้ให้ถูกกับเป้าหมายการออกกำลังกายนะคะ ถูกประเภท fitness level ของเรานะคะ แล้วก็ถูกเวลาหรือถูกจังหวะด้วยนะคะ เพราะว่าไม่มีใครที่สามารถทำ HIIT ออกกำลังกายแบบหนักๆได้ทุกวันนะคะ หรือไม่มีใครที่สามารถทำ low intensity ตลอดไปได้นะคะ ยังไงสักวันหนึ่งเราก็ต้อง step up ขึ้นมาให้มันมีความหนักหน่วงที่มากขึ้นนะคะ เพื่อที่ร่างกายเราจะได้ปรับเปลี่ยนแล้วก็ adapt นะคะ ทั้งนี้สุดท้ายนะคะ ก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เราเข้าใจได้ง่ายๆ ก็คือ การที่ออกกำลังกายแบบ low หรือ moderate intensity เป็นระยะเวลาที่นานเนี่ย ร่างกายเราจะสามารถดึงพลังงานจากไขมันมาใช้ได้มากกว่านะคะ แต่การที่ออกแบบ high intensity ที่แบบว่าแรงๆ เร็วๆ แต่ว่าเป็นช่วงสั้นๆ เนี่ย ร่างกายเราก็จะต้องดึงคาร์โบไฮเดรตนะคะมาใช้ได้มากกว่านะคะ แต่ทั้งหมดนี้นะคะ การลดไขมันหรือว่าการออกกำลังกายคาร์ดิโอเนี่ย สุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดคือจำนวนแคลอรี่ที่มัน burn ออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลมากเกินไปนะคะ กับการแบบทำเบาทำนาน หรือทำเร็วๆ แล้วทำแป๊บเดียวอะไรจะดีกว่ากันนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเรา burn ทั้ง session เนี่ยแคลอรี่มันมากกว่าเนี่ยมันก็เป็นไปได้มากกว่านะคะ ที่เราจะเผาผลาญพลังงานโดยรวมมากกว่า แล้วก็เป็นผลดีกว่าในการลดไขมันหรือว่าลดแคลอรี่ส่วนเกินออกไปนะคะ ทางนี้ก็เลยมีคำพูดที่บอกว่าการออกแบบ high intensity เนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้ลดตัวไขมันเนี่ยโดยตรงได้มากกว่าในแง่ของการดึงมาใช้นะคะ แต่ในระยะเวลาที่เท่ากันนะคะ มันอาจจะค่อนข้าง effective กว่านะคะ แล้วก็ burn พลังงานแบบโดยรวมทั้งหมดเนี่ยได้มากกว่านะคะ แต่ยังไงเพื่อนๆก็สามารถลองเอาเนี่ยไปประกอบการตัดสินใจ แล้วก็ลองดูได้นะคะ ว่าอันไหนที่มันเหมาะกับเรามากกว่านะคะสำหรับบางคนที่แบบว่าไม่ชอบ high intensity เลยมันเหนื่อยจังเลยค่ะ การสบายๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เรื่องแย่นะคะ หรือใครที่ชอบแบบว่าไม่ชอบเลยช้าๆนานๆเนี่ยขอเร็วๆแป๊บเดียวมาแล้วไปได้ปะมันก็ได้เหมือนกันนะคะ โดยส่วนตัวกี้เองนะคะกี้ทำผสมทั้ง2อย่างแล้วแต่อารมณ์นะคะ ในช่วงที่ยิมเปิดเนี่ยกี้รู้สึกว่า high intensity เนี่ยมันสนุกเพราะว่ามันได้เล่นในคลาสเนาะกับเพื่อนอะไรอย่างงี้นะคะ แต่พออยู่ที่บ้านบางทีเราก็อยากจะแค่ชิลๆนะคะ อย่างเช่นแบบเดินสบายๆบนลู่วิ่งแล้วก็ดูซีรีส์ไปด้วยนะคะ ก็เลือกใช้ให้ถูกจังหวะ เลือกใช้ให้ถูกกับเป้าหมายการออกกำลังกายของตัวเองยังไงคาร์ดิโอก็มีประโยชน์แน่นอนค่ะ และนั่นคือทั้งหมดนะคะของเนื้อหาคาร์ดิโอในวันนี้นะคะ ใครที่ชอบแบบไหนหรือว่าใครมีประเภทคาร์ดิโออะไรที่แบบว่าถูกใจตัวเองที่สุดเนี่ยอย่าลืมกดในคอมเมนต์ข้างล่างนะคะ มาแชร์ประสบการณ์คาร์ดิโอกันนะคะ หรือว่าใครมีทิปที่ทำให้คาร์ดิโอแบบเบาๆ แต่ว่านานๆแล้วน่าเบื่อน้อยลง นอกจากดูซีรีส์ก็สามารถพิมพ์บอกกี้ได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเราจะเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย